จ้า สวัสดีจ้า มื้อนี้เราก็มาพบกับช่องน้องซอล ชาแนล อีกตามเคยเนาะจ้ะ มื้อนี้ช่องน้องซอล ชาแนลจ้ะก็มีแนวทางฮานอยนะจ้ะของวันที่ ยี่สิบห้า สิงหาก็มีมาให้คือเก่าเนาะจ้ะทั้งสามน้อยเนาะ ทั้งน้อยพิเศษ น้อยปกติ แล้วก็น้อย วี ไอ พี เนาะจ้ะแต่ก่อนที่เราจะไปเบิ่งแนวทางฮานอยนะจ๊ะของวันที่ ยี่สิบห้า สิงหา เราก็มาเบิ่งผลฮานอยก่อนเนาะจ้ะของวันที่ ยี่สิบสี่ สิงหาเนาะจ้ะว่าจากที่เราให้ไปนี่ เขาน้อยได้แน่เนาะจ้ะ เราก็ไปเบิ่งผลกันเลยจ้ะ จ้ะเราก็มาเบิ่งของน้อยพิเศษก่อนเลยเนาะจ้ะจากที่เราให้ไปจ้ะ ฟันเก้าวิ่งรูดให้ศูนย์กับเก้าจ้ะ ผลที่ออกมาเนาะจ้ะ บนออก แปดศูนย์สี่ล่างออกหกศูนย์นะจ๊ะ เฮากับเขาทั้งบนทั้งล่างนะจ๊ะแต่ว่าเป็นตัววิ่งรูดนะจ๊ะไปเบิ่งบนก่อนเนาะจ๊ะ บน ก็ออกแปดศูนย์สี่จ้ะเฮากับเขาวิ่งรูดศูนย์นะจ๊ะ ออกศูนย์สี่เนาะแล้วก็มาตรงกับ ตัวร่องเจาะสองตัวเฮาเนาะเนาะจ้ะร่องเจาะสองตัวเฮากะ ให้ศูนย์สี่คือกันเนาะจ้ะ ให้ตรงๆกันเลยเนาะจ้ะสำหรับบนเนาะจ้ะสองตัวท้ายเนาะจ้ะเนาะ ศูนย์สี่คือกันเนาะจ้ะ แล้วก็ล่างเนาะจ้ะออกหกศูนย์เฮาก็เข้าตัว วิ่งรูดศูนย์คือกันเนาะจ้ะออกหกศูนย์เนาะ จะเป็นแน่นอนจ้ะมื้อนี้ผู้ที่ติดตามรับชมคลิปน้องซ่อนจ้ะสำหรับแนวทางฮานอย วี ไอ พี จ้ะผลที่ออกมาเนาะเฮากับเขาทั้งตัวร่องเจาะสองตัวแล้วก็วิ่งรูดกันไปเลยนะจ๊ะพากันได้หลายได้น้อยกันบ่นอก็ดีใจนำเนาะจ้ะ เฮาก็ไปเบิ่งผลต่อเลยเนาะจ้ะสำหรับผลฮานอยปกติกันเลยเนาะจ้ะ ว่าผลออกตัวใดเนาะ จ้ะนี่ก็เป็นผลฮานอยปกติเนาะจ้ะจากที่เฮาให้ไปเนาะจ้ะ เฮาให้สอง วิ่งรูดให้สามกับสองจ้ะผลที่ออกมาเนาะจ้ะ บนออกสามแปดเก้าจ้ะล่างก็ออกหกศูนย์คือเก่าเนาะจ้ะ จ้ะเฮากับเขาเนาะจ้ะเฮาเขาบนนะจ้ะเขาบนเป็นตัววิ่งนะจ้ะออกสามแปดเก้าเนาะ จ้ะเฮาก็เบิ่งกันไปแล้วจ้ะสำหรับผล น้อยปกตินะจ๊ะเฮาก็เขาเป็นตัววิ่งเนาะก็ดีใจนำนะจ๊ะ มื้อนี้เฮาก็เข้าปกติกับเขาคือกันเนาะจ้ะเนาะ จ้ะเฮาก็ไปเบิ่งต่อนะจ๊ะสำหรับ ผลจ้ะสำหรับฮานอย วี ไอ พี เนาะจ้ะ จ้ะฮานอย วี ไอ พี เนาะจ้ะจากที่เฮาให้ไปจ้ะเฮาก็ให้ ฟันหาจ้ะ วิ่งรูดก็ให้หกกับห้า ผลที่ออกมานะจ๊ะบนออกเก้าเก้าหนึ่งจ้ะ ล่างออกหนึ่งหกเฮาก็เข้าเป็นตัวล่างเนาะจ้ะเนาะ เขาล่างเป็นตัววิ่งรูดหกเนาะจ้ะก็ออกหนึ่งหก จ้ะก็ดีใจนำเนาะจ้ะสำหรับผู้ที่ได้มื้อนี้ฮานอย วี ไอ พี เฮาก็ขอขอ ฮานอยทั้งสามน้อยนะจ๊ะเฮาก็เข้าเบิดเลยเนาะจ้ะเนาะ เข้าทั้งตัวเป็นตัวเจาะ ตัว สองตัวเนาะจ้ะแล้วก็ฟันวิ่งรูดก็ดีใจนำเนาะจ้ะเนาะ สำหรับผู้ที่มาติดตามแล้วก็ไปเป็นแนวทางก็ได้จ้ะ จ้ะเฮาก็เบิ่งผลกันเรียบร้อยแล้วจ้ะเฮาก็ไปตามต่อจ้ะสำหรับแนวทางของฮานอยวันที่ยี่สิบห้าเลยเนาะจ้ะว่ามีแนวทางตัวเลขตัวใดให้บ้างแน่เนาะจ้ะกะไปเบิ่งกันเลยจ้า จ้ะเฮาก็มาตามต่อนะจ้ะสำหรับแนวทางฮานอยของวันที่ยี่สิบห้าสิงหาเนาะจ้ะ เฮาก็ให้ทั้งสามแนวทางทั้งสามน้อยคือเก่าเนาะจ้ะเฮาก็มาเบิ่งฮานอยแรกก่อนเนาะจ้ะก็คือน้อยวิน้อยพิเศษเนาะจ้ะ น้อยพิเศษเนาะจ้ะเฮาไปเบิ่งตัวเด่นก่อน เฮาก็ให้เด่นเจ็ดจ้ะกับเด่นแปด ไปเบิ่งฟันวิ่งรูดก่อนเนาะจ้ะเฮาก็มาเบิ่งฟันก่อน เฮาก็ให้ฟันเจ็ดจ้ะ วิ่งรูดเฮาก็ให้แปดกับเจ็ด เฮาก็ไปเบิ่งตัวเน้นตัวรองเนาะจ้ะเฮามาเบิ่งตัวเน้นก่อน ตัวเน้นเฮาก็ให้ เจ็ดแปด เจ็ดเก้า แปดศูนย์ แล้วก็ แปดหนึ่งจ้ะ ไปเบิ่งตัวรองเนาะจ้ะ ตัวรองก็ให้ เจ็ดหนึ่ง เจ็ดศูนย์ แปดสอง แล้วก็แปดสามจ้ะ สำหรับแนวทางนะจ๊ะตัวนี้ตัวจอสองตัวเนาะ เจ็ดแปด เจ็ดเก้า แปดศูนย์ แล้วก็แปดหนึ่งจ้ะเฮาก็ให้แนวทางนะจ๊ะเล่นไปกลับนำเนาะสำหรับตัวนี้ตัวเจาะ แต่ว่าแต่ละมือนะจ๊ะสำหรับตัวนี้ตัวเจาะสองตัวก็จะเข้ายากแน่เนาะจ้ะเนาะก็มีเข้าบ้างหลุดบ้างก็เป็นเรื่องปกติเนาะจ๊ะสำหรับแนวทางที่ให้ไป เฮาก็จะให้เป็นฟันวิ่งรูดตัวนี้นะจ๊ะตัวนี้ก็สิเข้าง่ายเข้าเกือบทุกมือนะจ๊ะสำหรับฮานอยก็ลองเอาไปเป็นแนวทางเบิ่งเนาะจ้ะเนาะ ลองไปเล่นเบิ่ง จ้ะเฮาก็เบิ่งแนวทางของฮานอยพิเศษไปแล้วจ้ะก็ไปตามต่อนะจ๊ะสำหรับฮานอยปกติกันเลยเนาะจ้ะว่ามีแนวทางตัวเลขตัวใดให้แน่เนาะจ้ะ แต่นี้ก็เป็นแนวทางนะจ๊ะฮานอยปกติเนาะ เฮาก็ไปเบิ่งตัวเด่นก่อนเนาะจ้ะ เฮาก็ให้เด่นสอง กับเด่นสามจ้ะ ก็ไปเบิ่งตัวฟันวิ่งรูดจ้ะ เฮาก็ให้ ฟันสองจ้ะ วิ่งรูดก็ให้สามกับสอง ไปเบิ่งตัวเน้นแล้วก็ตัวรองเนาะจ้ะ เฮากะมาเบิ่งตัวเน้นก่อน ตัวเน้นก็ให้ สองศูนย์ สองเจ็ด สามเจ็ด แล้วก็สามแปดจ้ะ ไปเบิ่งตัวรองเนาะจ้ะ ตัวรองก็ให้ สองแปด สองเก้า สามศูนย์ แล้วก็สามเก้าจ้ะ จ้ะแนวทางตัวนิ่นตัวจอสองตัวเนาะจ้ะ สองศูนย์ สองเจ็ด สามเจ็ด แล้วก็ สามเก้าจ้ะเท่ากับแนวทางเรียนไปกลับนั่นเนาะจ้ะ สำหรับตัวนี้ตัวจอสองตัว แต่ว่าแต่ละมือนะจ๊ะตัวนี้ตัวจอสองตัวก็จะเขายากแน่เนาะจ้ะเนาะเขาก็จะเป็นแนวทางก็คือจะเป็นฟันวิ่งรูดจ้ะตัวนี้จะเขาง่ายเล่นง่ายกว่าก็ลองเอาไปเป็นแนวทางเบิ่งเนาะจ้ะอีกทางนึงเนาะ จ้ะเฮาก็เบิ่งแนวทางฮานอยปกติแล้วเนาะจ้ะ เฮาก็ไปเบิ่งตามต่อนะจ๊ะสำหรับฮานอย วี ไอ พี กันเลยเนาะจ้ะว่ามีแนวทางตัวใดให้แน่เนาะจ้ะก็ไปเบิ่งกันจ้ะ จ้ะเฮาก็มาตามต่อนะจ๊ะสำหรับแนวทางฮานอย วี ไอ พี นะจ๊ะ เฮาก็ไปเบิ่งตัวเด่นกันก่อนเลยเนาะจ้ะเฮาก็ให้เด่นแปด กับเด่นเก้าจ้ะ ไปเบิ่งฟันวิ่งรูดนะจ๊ะเฮามาเบิ่งฟันก่อน เฮาก็ให้ฟันเก้าจ้ะ วิ่งรูดก็ให้แปดกับเก้า ไปเบิ่งตัวเน้นตัวรองเนาะจ้ะเฮาก็มาเบิ่งตัวเน้นกันก่อน ตัวเน้นก็ให้ เก้าศูนย์ เก้าแปด แปดศูนย์ แล้วก็แปดหนึ่งจ้ะ ไปเบิ่งตัวรองเนาะจ้ะตัวรองก็ให้ เก้าสอง เก้าเจ็ด แปดสอง แล้วก็ แปดสามจ้ะ จ้ะสำหรับแนวทางนะจ้ะ ตัวเน้นตัวเจาะสองตัวเนาะ เก้าศูนย์ เก้าแปด แปดศูนย์ แล้วก็แปดหนึ่งจ้ะเฮาก็ให้แนวทางแล้วจะเล่นไปกลับนำเนาะ สำหรับตัวเน้นตัวเจาะสองตัวจ้ะ แต่ว่าแต่ละมื้อแล้วจ้ะสำหรับตัวเน้นตัวเจาะสองตัวก็จะเข้ายากแน่เนาะจ้ะ มีเข้าบ้างหลุดบ้างก็บ่ว่ากันเนาะจ้ะเฮาก็สิเน้นย้ำไว้เสมอ แต่เฮาก็ใช้แนวทางก็คือเป็นฟันวิ่งรูดจ้ะตัวนี้จะเข้าง่ายแล้วก็เล่นง่ายกว่าเนาะจ้ะเข้ากับทุกมื้อเนาะก็ลองเอาไปเบิ่งจ้ะ เป็นได้แน่เนาะจ้ะมื้อนี้ผู้ที่ติดตามรับชมคลิปน้องซอล ชาแนลจ้ะ หลังจากเบิ่งตัวเด่นตัวเน้นกันไปแล้วเนาะจ้ะถึงสามน้อยแล้วเนาะ ก็มีน้อยพิเศษ น้อยปกติ แล้วก็น้อย วี ไอ พี นะจ๊ะ เฮาก็ลองเอาไปเป็นแนวทางเบิ่งเนาะจ้ะ เพื่อเฮาถือกับเลขที่เฮามักเฮาชอบ เฮาก็สิได้เอาไปเสริมกันเนาะจ้ะ มักชอบตัวใดเนาะจ้ะ เฮาจะได้ไปเน้นหนักเน้นเบาเนาะจ้ะ จากตัวที่เฮามักเฮาชอบจ้ะเฮาก็ท้ายนี้นะจ๊ะ ช่องน้องซอล ชาแนลก็ขอขอบคุณผู้ที่มาติดตามรับชมคลิปน้องซอลเด้อจ้ะ ก็ขอให้มีความสุข สุขภาพแข็งแรงกันทุกผู้ทุกคนเนาะจ้ะ พบกันใหม่เนาะในคลิปหน้า คลิปนี้ช่องน้องซอล ชาแนลก็ขอขอบคุณจ้า สวัสดีจ้า